สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะ มื้อนี้ค่ะเกเก้นะคะ มานะคะพูดคุยกับลูกค้าที่เลือกใช้บริการรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใดนะคะเกเก้จะพาเขาไปพูดคุยกับลูกค้าท่านนี้เนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้นะคะเกเก้เดินทางมาฮอดหน้างานของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย พร้อมไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปพูดคุยนำกันเลยปะ
นี่ อุไรวันดอนพันพ้นค่ะ ประทับใจหลายอย่างค่ะ เริ่มจากรถไถมาค่ะ แล้วก็รถเกี่ยวใส่เกี่ยว DC70 เห็นใน YouTube ค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็ติดตามอยู่แล้วค่ะ ความชอบติดตามอยู่แล้วก็เลยเลือกใส่ค่ะ คืองานก็บ่ทันนำแน่ค่ะ การใช้งานช่วงนี้ก็บ่มีปัญหาค่ะ ใช้งานดีค่ะ ค่ำหมอกลงมื้อนั้นเกี่ยวฮอดตี 3บ่มีปัญหาค่ะ มื้อหนึ่งเกี่ยวได้ประมาณรวมข้าวตั้งข้าวล้มเนาะค่ะ ประมาณ 30 กว่าไร่น้ำมันนี่ก็บ่เปลืองค่ะ น้ำมันก็ มื้อนั้นเกี่ยวจากเช้าฮอดตี 3ก็ประมาณ 3,000 บาท 3,500ส่วนมากจะรับจ้างค่ะ อยากแนะนำอยู่ค่ะ เพราะว่า ระบบก็ทันสมัยติดลมติดหยังก็บ่มีปัญหาค่ะ เพราะว่ามันยกแท็กได้เนาะค่ะ แล้วก็ไอ้ทำงานเร็ว บ่พันคอบ่ติด หมอกลงหนาก็ยังเกี่ยวได้อยู่ค่ะ อยากแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าพบตัวดีแล้วค้นพบตัวดีแล้วค่ะคูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เย่